อันอันนี้มดแดงเท่าไหร่จ๊ะ
งบเอ้ยรวมรวมเองห้าสิบบาทจ้ะถุงละห้าสิบจ้ะ
มดมดมดแดงถุงเท่าไหร่จ๊ะ ถุงละห้าสิบนะคะ ไม่แพงนะคะทุกคน นี่ปลาก็มีอันนี้เออมีเขียดด้วยค่ะ เขียดนี่เท่าไหร่ร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่ห้าสิบเหมือนกันอืมน่ากินค่ะ ถ้าครูออนทำเป็นนะครูออนซื้อไปแล้วนั้น สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออนพาทุกคนนะคะมาตลาดนะคะ ตลาดนัดตรงอำเภอปรางกูนะคะ มีกับข้าวมีเสื้อผ้ามากมายเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นตรงที่จอดรถนะคะ ก็มีน้ำมี ลูกชิ้นมี ผักชาวบ้านมาขายเองนะคะเนี่ย โดนัท โดนัทน่ากินมากค่ะ
นี่น่ะแบบปั่นชาเขียว
ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
ชิ้นละห้า
ชิ้นละห้าบาทนะคะ ซื้อโดนัทก่อน อืม เสื้อผ้ามือสองนะคะ ใครที่ชอบเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสองก็มีนะคะ ตัวละสี่สิบ สามตัวร้อย เออ เลือกได้เลยค่ะ แต่ครูออนชอบดูอาหารนะคะ อันนี้เด็กๆคงชอบนะคะ ไก่เขย่ากุ๊กกุ๊ก อันนี้กับข้าวแม่เล็กนะคะ
ข้าวไหมคะ
ถุงเท่าไหร่อันนั้นน่ะ
กับข้าวคือถุงละสามสิบค่ะ ถ้าเป็นแกงนี้เป็นสี่สิบ
ค่ะ
อะไรอีกผลไม้ค่ะ
เออ น้ำ เออ นี่ค่ะ แมลงทอดใครชอบอาหารป่านะคะ
จานละยี่สิบบาทเลยจ้าสามจานห้าสิบจ้า
จานละยี่สิบบาท จ้า น่าทานมากค่ะ ทุกเมนูยี่สิบบาทนะคะ ผัดผัดนะคะ ลาบทุกอย่างนะคะ ลาบ น้ำแก้วละยี่สิบ อืม กล้วยหวีละยี่สิบบาท ทุเรียนนะคะ ทุเรียนชะนี แพ็คละสองร้อยถึงสามร้อยสี่ร้อยนะคะ อืม สองร้อยแปดสิบนะคะ ปูใหญ่ๆ มาไฟสามโลร้อยจ้ะ อืม อันนี้ขนมนะคะ ทางโน้นลูกชิ้น หมูปิ้ง อันนี้กับข้าวนะคะ กับข้าว สลัดก็มีค่ะ
กุ้งอบเราเช่าไหมคะยี่สิบค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้น ยี่สิบห้าบาทจ้ะ นี่กุ้งอบวุ้นเส้นยี่สิบห้าบาท
เอาเนี่ย เดี๋ยวเลยค่ะข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงก็หนุ่มถ้วยค่ะ
แพ็คเท่าไหร่เนี่ยจ๊ะ
อ่าข้าวเหนียวทุเรียนสามห้าอันนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะขนมยี่สิบบาท
ข้าวเหนียวมะมะม่วงยี่สิบห้าเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบห้าบาทข้าวเหนียวทุเรียนสามห้ากุ้งอบค่ะยี่สิบห้าบาท
สี่สิบบาทครับ สี่สิบครับ
เดี๋ยวเลยค่ะ
อันนี้อะยังไงอันนี้
อันนี้มะม่วงค่ะยังไม่ได้ปาดใส่
ไหนดีครับเดี๋ยว
หมายถึงว่าถ้าถ้าไม่มีมะม่วงมันกี่บาทหรือ
ยี่สิบบาท
อ๋อ ไปใส่มะม่วงเองมะม่วงที่บ้านก็มี <laughs> ต่อเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อันนี้ ขนมครกนะคะ แพ็คละสามสิบบาทนะคะ กับข้าวน่าทานมากค่ะ อืม กล้วยปิ้งผลไม้ เกี๊ยว เกี๊ยวต้มชิ้นละห้าบาทนะคะ อืมน้ำเต้าหู้ไก่อบไก่เอ่อทุเรียนเนี่ยทุเรียนแพ็คแพ็คละร้อยสี่สิบก็มีร้อยแปดสิบก็มีนะคะนี่
ทุเรียนมาจากจันทบุรี อะไร
น่าจะหมอนทองค่ะทุกคน
เอาพวงไปกินได้ย่ายร้อยยี่สิบมัน
ส้มตำครกละสี่สิบบาท อันนี้ไส้กรอก อันนั้นมะม่วง ลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด
แยกถุงใช่ไหมคะ เอาไก่ทอดสองไม้ เอาสองไม้นะ
ไม้เท่าไหร่จ๊ะนี่
ไม้ละยี่สิบค่ะ
เอา สองไม้ รอก่อนใช่ไหม
ต้องรอใช่ค่ะ เพราะว่าทอดยังไม่เสร็จ คนละสามสิบ
อืม อืมอันนี้ก็ข้าวขาหมูนะคะทุกคน เออต้มแซ่บก็มีนะคะต้มแซ่บ ผักก็มี
สิบบาท
อันนี้หอยแมลงภู่หอยลาย กับข้าวกับข้าว ไส้กรอก ซอยจุอันนั้นซอยจุเนื้อวัว
ยี่สิบห้านุ่มกันใหม่ๆค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เนื้อมันไม่เค็มค่ะ เลือกได้เลยนะคะ สามสิบบาทค่ะ สามสิบอันนี้ห้าเลยค่ะ
อันนี้สามสิบเลยจ้ะ
ใช่ค่ะสามสิบค่ะ มีสามห้าสามแพ็คร้อยค่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนกันเหรอ
จะใหญ่กว่านิดนึงค่ะ
ใหญ่กว่านิดนึง
ใช่ค่ะ
โอ้ปลานิลเผานะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน อืมอันนี้ก็ไก่ ไก่อบ อืมตลาดของป่าก็มีนะคะ
ลงนะ
อันนี้ใบเขาเรียกอะไรต้นอะไรจ๊ะเนี่ย
บอกแล้วยาย
อ๋อ
โดนที่ลอก อีลอก
อันนี้กำละเท่าไหร่จ๊ะ
กำละยี่จ้ะ
กำละยี่สิบบาทนะคะ นี่ไข่มดแดงนี่ก็
ใช่เลย
ดอก ดอกกระเจียกระเจียวเนาะ
โกก็มี
กระเจียวใช่ไหม
อยู่
อันอันนี้มดแดงเท่าไหร่จ๊ะ
เอ้ยรวมรวมเอง
มดมดมดแดงถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละห้าสิบจ้ะ
ถุงละห้าสิบนะคะไม่แพงนะคะทุกคน นี่ปลาก็มีอันนี้เออมีเขียดด้วยค่ะ เขียดนี่เท่าไหร่ร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่ห้าสิบเหมือนกันอืมน่ากินค่ะ ถ้าครูออนทำเป็นนะครูออนซื้อไปแล้วนั้น พริกก็มีพริกหอมกระเทียมผักสด ปลาส้ม นี่ผักนะคะ อืมโทกายากินะคะ สถานีมาล่า ซูชิชิ้นละห้าบาทนะคะทุกคน กับข้าว อันนั้นลาบนะคะ อันนี้หมูปิ้งไม้ละสิบบาท อันนี้ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ตำเหลานี่ตำเหลา ตำเหลาน่ากินมากค่ะ อืมน่ากินมากค่ะ อืม ยำหอยนางรม ชุดละร้อยบาทค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นค่ะทุกคน กุ้งเผาเก้าสิบเก้า